วันนี้มาอยู่ใน map obby อีกแล้วนะ ก็ผมมีพรมวิเศษนะไม่ใช่ คือพรมวิเศษเนี้ยมันเป็นแบบซื้อ Robux ไง ผมไม่มี Robux แปดร้อยเก้าเก้าครับทุกคน โอเคไปไป เออกระโดดเออนั่นแหละ ผ่านง่ายมากทุกคน ไม่รู้ทำไมผ่านง่ายนะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเร็วมากอะ่ะ และเขาบอกว่าไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ เนี่ยเห็นปะผ่านง่ายมากทุกคน อ่า อันนี้จะเป็นแบบ ถ้าโดนแล้วมันจะตายนะ โอเคไป อ้าว <laughs> ไป เออ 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 อุ๊ยอุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ มี super jump ไหม โอ้ยตาย อ้าวเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> อย่างง่ายเลยอ่ะ ผมนึกว่าต้อง super jump ไปอ่ะ เนี่ย โอ้ โอเค ไปง่ายเลยค่ะเนี้ย เนี่ย ได้แล้วทุกคนดู ไป ทางลื่นซะด้วย เนี่ย เนี่ย หลบอย่างตึง เออ นั่นแหละ เออ เออ กว่าจะถึง เนี่ย กระโดดไปแล้ว ยังไงต่อ ไป ไป อุ้ย มันจะลื่น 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 เออ บิน โอ้ย บินขึ้นไปตาย เดี๋ยว เอาใหม่ก่อน ขึ้นไป อ่า ยังไง โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้เจ็บนะ เมื่อกี้เจ็บแล้วน่ะ เมื่อกี้เจ็บแล้วน่ะ โอ้ย เมื่อกี้เจ็บแล้วน่ะ เมื่อกี้เจ็บแล้วน่ะ โอ้ยโอ้ย มันจะสิบวิแล้ว มันจะสิบวิแล้ว ไปไหนต่อ โอเค มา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 ถึงแล้ว โอ้ ย่า เป็นไง ย่า เนี่ย ดู ดู นี่ กระโดดเข้าไปแล้ว อ่า ยังไงต่อ ง่ายมาก เจ็บ เจ็บ เนี่ย safe zone ละ อ่า เสร็จแล้วยังไง ไปต่อ ขึ้นไป โอ้ ยอดวิว น่าจะเยอะนะครับเนี่ย นี่ เนี่ย โอ้ย เนี่ย ไปก่อน เดี๋ยว ไปก่อน safe zone โอเค ไป กระโดด ขึ้น และ เออ นั่นแหละ โอ้ย เจ็บอีกแล้ว โอ้ย เจ็บอีกแล้ว เออ นั่นแหละ เออ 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 นั่นแหละ ไป อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นไอ้นี่ เดี๋ยว เออ อย่างง่ายอ่ะ โอ้ เออ นั่นแหละ กระโดดขึ้นไป ยังไงต่อ ทำไมไปทางนี้ เออ นั่นแหละ กว่าจะไปถึง ไป ไงต่อ อือหือ เจ็บซะด้วย เออ พอไปถึงแล้วไงต่อ ปีน ไป รับ เสร็จแล้ว ยังไง ไป รับ เออ นี่ง่ายๆเอง เออ กระโดดขึ้นมา เออ นั่นแหละ อือง่าย ง่า ไป ยังไงต่อ นั่นแหละ ก็จะถึง โอ้ ไป เจ็บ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  ดูอย่างง่ายอ่ะ โอ้ นั่นแหละ ไป เซฟ ไปยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ๊ยโอ๊ย อือหือ ข้ามมาเวทีที่สามสิบห้าแล้วนะ น่า ไป อึ๊บ ขึ้น อึ๊บ ไปไงต่อ เออ นั่นแหละ ขึ้นมา อย่าให้มันโดนสีชมพูพอ เอ้า ไม่เป็นไรเฉย เจ็บซะด้วย เมื่อกี้เจ็บนะ เนี่ย ง่ายจัด นี่ ไปยังไงต่อ โอ้ย เกือบตก เกือบตก โอ้ โอ้ย save โชคดี save ไปแล้ว อ้าว มัน save ไปแล้วนี่ มัน save ไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค ถึงแล้ว อือหือ อุ้ย ง่ายจัด โอ้ย save ไปแล้ว save ไปแล้ว โอเค เอ้า ตาย โอเค save ไปแล้ว เอ้า อย่างง่ายอ่ะ ยังไงอ่ะค่ะ จะ จะให้ผมหลงกลเนี่ยไง พอพอผมโดนสีชมพูเนี่ยมันจะ เนี่ยเห็นไหม คือมันแบบทำให้หลอกล่อสายตานะ เออ ควรจะรับผมสี่สิบเจ็ดแล้วนะ ให้กำลังใจเชียร์หน่อยนะ อืม เจ็บซะด้วย แล้วยังไงต่อ ซ้ายหรือขวา เลือกอะไร อ่ะ ถ้างั้นเลือกซ้าย โอเค กระโดด ไปต่อ นั่นแหละ เก็บไว้ได้ แล้วไง เอ้า ทำไมมันติดลูปตรงนี้ ห้าสิบพอ ห้าสิบพอ พอไหม ไม่ได้รับเหรียญตาด้วยนะ โอ้ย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  มันเจ็บไง มันเจ็บ อ่า น่า ได้แล้ว ยังไงต่อ อ่ะกระโดดขึ้นมา โดดไป โอ้ย เจ็บ เจ็บจังเลย เดี๋ยวรอเพื่อนเกิดนะ เอ้า อือหือ เนี่ยผมฉลาดในการ โอเค ไม่ฉลาดในการคิด โอ้ ตายเลยทุกคน นี่นะ อืมผมต้องฉลาดในการคิดสักหน่อย เนี่ย มันทำว่ามาวินัยเกินเนี่ย เห็นไหม นี่ เดี๋ยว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  อันนี้ผมผ่านยากจังเลย อ๋อ คือผมต้องไปให้ทัน อันนี้นะครับ อ่า นั่นนั่นนั่นตายอีกแล้ว โอ้ย ทุกคนดู เออ ตายอีกแล้ว การเกิดใหม่ เนี่ยผมต้องไปนี่ให้ทันอ่ะ เกือบทันนะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ทุกคน เออ อีกนิดเดียวเอง